สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับ หากท่านถูกปลอมบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ ต้องปฏิบัติ 3 ข้อครับ คือ แจ้งความ report บอกเพื่อนนะครับ ซึ่ง เมื่อเราพบว่าเราถูกปลอมบัญชีสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำคือไปแจ้งความครับ ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์นะครับ สิ่งที่จะต้องนำไปประกอบการแจ้งความเนี่ยก็คือ1นะครับชื่อบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่เขาปลอมของเรานะครับ2เนี่ยบันทึกภาพหน้าจอนะครับที่มีภาพมีชื่อของบัญชีปลอม 3 ก็คือ URL นะครับนำ3สิ่งนี้ไปพบพนักงานสอบสวนหรือร้อยเวรนะครับที่ท่านสะดวกที่จะไปแจ้งความนะครับ อันที่2คือ report หรือการรายงานนะครับ เมื่อท่านพบว่ามีคนร้ายปลอมบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของท่าน ให้รายงานไปที่ผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ให้บริการเนี่ย นำบัญชีนั้นนะออกจากระบบนะครับ หรือ หากท่านพบว่าเพื่อนของท่านเนี่ย มีการถูกปลอมบัญชี ท่านก็สามารถที่จะรายงาน ผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ได้เช่นกันในฐานะเพื่อนนะครับ แล้วก็อันที่3นี่คือบอกเพื่อนนะครับ ทำทุกวิถีทางนะครับ บอกเพื่อนผ่านสื่อสังคมออนไลน์อื่น หรือทุกช่องทางที่สามารถทำได้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราถูกปลอม บัญชีสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะลดความเสียหายนะครับที่มิจฉาชีพจะเอาสื่อสังคมออนไลน์ ไปหลอกลวงหรือไปกระทำการอื่นให้เกิดความเสียหายครับ นี่คือสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากมาเตือนวันนี้นะครับ แจ้งความ report บอกเพื่อนขอบคุณครับ